กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงวิเคราะห์บอลเต็งอีกเช่นเคยครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีฟุตบอลลงเตะมากมายหลากหลายลีกครับ ผมคัดเน้นๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านสี่คู่อีกเช่นเคยครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดสามคู่ครับและลาลิก้าสเปนหนึ่งคู่ครับ คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างเชลซีครับ คู่ที่สองครับวัตฟอร์ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และคู่ดึกครับคู่ที่สามครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ และคู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับมองไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับ คู่ดึกเลยครับ บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอลครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงเชลซีครับ คู่นี้คิกออฟเวลาทุ่มครึ่งครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างเชลซีต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับมาดูในส่วนของสถิติการพบกันมาหกนัดหลังสุดนะครับอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆครับชนะไปฝั่งละสองครั้งครับและเสมอกันสองครั้งครับ มาดูในส่วน line up ที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำวันนี้นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ และผู้มาเยือนจ่าฝูงอย่างเชลซีครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ แม้ว่าทีมเยือนเชลซีครับจะมีคิวบูกลางสัปดาห์กับยูเวนตุสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่ดูเหมือนว่าครับพวกเขาก็ต้องเน้นในลีกเต็มที่เหมือนกันครับเพราะสถานการณ์ในตารางค่อนข้างตึงเครียดครับฉะนั้นไม่แปลกครับที่จะจัดทัพแบบไม่ยั้งหวังสามคะแนนประกอบกับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับกำลังหลอนกับฟอร์มตัวเองสี่นัดท้ายทุกรายการครับ หลังไร้ชัยรวดครับและเสมอไปถึงสามหนครับแพ้หนึ่งครั้งครับ แถมไม่มีสักครั้งเลยครับที่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยครับ นอกจากนี้ครับศักยภาพของทีมก็ค่อนข้างเป็นรองอยู่พอสมควรครับ นี่ยังไม่นับผลงานการพบกันล่าสุดนะครับที่พ่ายมาหนึ่งประตูต่อสองอีกด้วยครับ ดังนั้นครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่แล้วผมมองว่ารูปเกมน่าจะเป็นเชลซีครับที่ไล่ต้อนและปิดจ็อบไปแบบไร้ปัญหาครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับสกอร์ที่คาดเชลซีชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับ วัตฟอร์ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับ มาดูในส่วนของสถิติหกนัดหลังสุดที่พบกันมาในทุกรายการนะครับ จะเป็นทั้งฝั่งผู้มาเยือนอย่างผีแดงแมนยูครับที่เก็บชัยไปได้ถึงห้าครั้งครับและแพ้ต่อวัตฟอร์ดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ คู่นี้มีสกอร์ตลอดครับและไม่เคยเสมอกันเลยในหกนัดหลังสุดครับมาดูในส่วนไลน์อัพที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับ วัตฟอร์ดครับเจ้าถิ่นครับจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับ และผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ถ้ามองถึงเกรดบอลครับผมยังมองว่าเกรดบอลยังห่างกันอยู่ครับ เจ้าถิ่นวัตฟอร์ดครับผลงานในลีกแพ้สี่จากห้าเกมหลังครับเกมรับผมว่ายังมองมองแล้วว่ายังดูแย่อยู่นะครับ นัดนี้ครับต้องมาเจอกับผีแดงครับที่ผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากครับ แฟนๆก็ไม่ได้ปลื้มสักเท่าไหร่ครับช่วงล่าสุดครับก็ร่วงมาอยู่ที่หกแล้วด้วยครับ แล้วก็เพิ่งพ่ายมาในศึกดาร์บี้แมนเชสเตอร์แบบสู้ไม่ได้เลยครับในรังครับ กับราคาบอลคู่นี้ครับออกมาทีมเยือนบุกมาต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมคิดว่าครับยังไงก็ต้องเอาอยู่แล้วครับถ้าหากเกมนี้ไม่ชนะก็แย่หนักมากๆนะครับ โค้ชควรจะออกได้แล้วครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามเลยนะครับคู่ดึกสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติหกนัดหลังสุดที่พบกันมาในทุกรายการนะครับ จะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นครับชนะสองเสมอสองและแพ้สองครับครึ่งครึ่งกลางๆครับคู่นี้ชนะไปฝั่งละสองเสมอสองครับ ในนัดล่าสุดครับลิเวอร์พูลเพิ่งไปอัดลิเวอร์พูลมาถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมครับเลยสามประตูต่อศูนย์ครับมาดูในส่วนของการจัดทัพที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับมาในแผนเดิมครับ สี่ สาม สาม ครับ และทางฝั่งผู้มาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ หงแดงครับพึ่งปราชัยในเกมแรกของฤดูกาลไปหมาดๆครับแถมยังมีปัญหาในแข้งหลักบาดเจ็บและเราเช็คฟิตจากเกมทีมชาติหลายรายครับ เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆครับขณะที่ฝั่งของปืนใหญ่ครับกำลังทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับไม่แพ้ใครในลีกมาแล้วแปดเกมติดเข้าไปด้วยกันครับ เกมรุกคมกริบครับแถมเกมรับก็เหนียวแน่นครับ เลราคาบอลเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นธงแดงลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง ผมแนะนำอยู่ฝั่งรองดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลฟอร์มกำลังแจ่มครับเกมนี้ไม่มี ผีผามแน่นอนครับน่าจะเล่นกันอย่างรัดกุมบวกกับเจ้าบ้านครับมีปัญหาแนวรับยังขาดสมดุลครับ เกมนี้น่าจะมีเสียประตูให้เห็นอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ สกอร์ที่คาดครับปืนใหญ่อาร์เซนอลยันเสมอได้สองประตูต่อสองครับ และมาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ เจ้าทุ่มบาร์เซโลนาครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่น ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ มาดูในสถิติหกนัดหลังสุดที่พบกันมาในทุกรายการนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบุญทุ่มครับ ที่เก็บชัยไปได้สี่นัดครับและเสมอสองนัดเอสปันยอนยังไม่เคยชนะบาร์เซโลนาเลยนะครับในหกนัดหลังสุดครับ มาดูในส่วนของการจัดทัพที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับและฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนครับ คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ บาร์เซโลนาครับได้เริ่มต้นสู่ยุคใหม่ครับในยุคของชาบี้เฮอร์นันเดสครับและนี่คือเกมประเดิมสนามแรกของเขาในฐานะกุนซือใหม่ครับ แน่นอนว่าครับเรื่องรูปเกมและแผนการเล่นนั้นน่าจะมีการยนโฉมใหม่แน่นอนครับ และยิ่งเกมนี้ครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ดูแล้วครับน่าจะเน้นแน่นอนครับ ด้วยอาถรรพ์บอลเปลี่ยนโค้ชครับจะเกิดขึ้นในเกมนี้ครับเพราะว่าชื่อชั้นและศักยภาพของบาร์เซโลนาจัดว่าเหนือกว่าในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาครับสกอร์ที่คาดครับบาร์เซโลนาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ